กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะยายจินจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะพิกัดอยู่ที่บ้านดูตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ยายจินก็มีโอกาส ดีนะคะที่จะได้พาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มารับชมบรรยากาศสวยๆข้างหลังยายจินนี่นะคะ ฝายชลประทานนะคะ หรือว่าฝายข้อมือเหล็กนะคะ จะมีน้ำนะคะสวยงามเก็บกักเก็บกักน้ำไปเยอะแยะนะคะ ยายจินก็เคยพามาเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เป็นฤดูฝนนะคะน้ำก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยด้านหลังผ่านจากฝายน้ำนี่นะคะจะเป็นผานางอิงสวยงามมากเลยยายจินเคยเสนอไปแล้วนะคะตอนที่คลิป อี พี ที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะดูจะบอกอีกครั้งหนึ่งจำไม่ได้แล้วค่ะ นานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะเดี๋ยวยายจินจะมี action นะคะเอามา เบาะนอนม้านอน มาด้วยนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาไปชมนะคะสวยงามมากเลยนะคะยายจินก็ วันนี้ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ เนี่ย ลูกสาวเขาไปขายมาเหลือเราก็เลยเอามาใส่นะคะเออมันเราชอบสีสดใส เข้ากับบรรยากาศท้องทุ่งนาฟินๆนะคะ วันนี้ไม่มีคู่หูดูโอแต่มีฝาชีมาส่งนะคะ วันนี้สามีเขาก็มาส่งเขาเต็มใจมาส่งนะคะ เขาก็นั่งอยู่ที่รถรอนะคะยายจินก็เอ้ยนี่สวยงามอุ้ยบรรยากาศสวยงามมากเลย มีภูเขา นะคะมี แม่น้ำ มี ต้นไม้เขียวขจีนะคะมีทุ่งนาเดี๋ยวยายจินจะพอพาไปดูมุมเป็นมุมๆนะคะ แถวนี้การเกษตรนะคะลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบนะคะ มีป่าไม้มีลำธารนะคะ จะเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะคะเข้ากับยุคโควิดของเราเลยนะคะ ไปที่ไหนมาที่ไหนไปไม่ถูกเราก็ไปคนเดียวของเราได้นะคะอย่าลืมมาเที่ยวที่ฝายข้อมือเหล็กหรือว่าฝายชลประทานบ้านดูตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านของเรานะคะ คลิปของยายจินนี่จะไม่มีดนตรีประกอบนะเพราะว่ายายจินจะให้ฟังเสียงน้ำนะคะ ชัดเจนไหมคะเสียงน้ำนะคะ จะเย็นเย็นนะคะหนาวเลยแหละค่ะใครบอกว่าร้อนมาตรงนี้เย็นแน่นอนค่ะ บอกไม่ได้พูดไม่ถูกต้องมาพิสูจน์เองเสียแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นหุบสวยงามมากเลยเดี๋ยวยายจินจะซูมไปทีละกล้องทีละมุมนะคะซูมกล้องไปทีละมุมทีละมุมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ คลิปนี้ยายจินจะพาไปชมสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราพากันไปชมกันนะคะ ไปนะคะ ไปกันเลยนะคะกลับกล้องก่อนนะคะ นี่ยายจินจะพาไปดูตรงนั้นตรงนี้นะคะ ตรงนั้นโอ้ยสวยงามเขียวสวย ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของท้องฟ้านะคะ ผ่านไปสามนาทีเราก็ไปด้วยกันมาด้วยกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ยายจินก็เอาม้านั่งม้านอนป่าด้วยนะคะ สวยงามมากเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ ยายจินก็มีม้านั่งด้วย ตอนนี้ยายจินไม่ห่วงแล้วนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ยายจินก็สบายๆนะคะ สวยงามมากเลย ชมกันไปช้าๆนะคะ ซูมซูม สวยงามมากเลยนะคะ นะคะ ตอนเย็นนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ไปตรงไหนแล้ว โอ้โหสวยงามมากเลยไพศาลโอ้ยสุดยอดเดี๋ยวยายจินพาไปดูกันนะคะ พระอาทิตย์ตกดิน ยายจินจะค่อยๆเดินไม่รู้ท่านผู้ชมแฟนคลับจะเวียนหัวหรือเปล่า เหมือนทะเลเพลิงเลยนะคะโอ้ยทะเลเพลิงนะคะ ยายจินก็ใส่แว่นตายายจินเอากล้องนะบังหน้านะคะ ท้องฟ้าก็จะคลึ้มตรงนั้นนะคะมันเย็นแล้วนะคะขณะนี้เวลาก็เกือบ เกือบทุ่มแล้วนะคะ นี่ตะวันตกดินนะคะ มีทุ่งนาเขียวขจีนะคะ ชาวบ้านเขาก็มาทำนามาอะไรกันอ่ะมาท้องทุ่งมาดูตรวจตรานะคะ ดูทะเลเพลิงนะคะทะเลเพลิงอุ้ยสวยงามมากเลยนะคะ จังหวัดน่านนี่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขานะคะล้อมรอบด้วยภูเขา เหนือออกตกใต้เป็นภูเขาหมดเลยนะคะ สวยงามนะคะไพศาลอย่าเพิ่งเอาขึ้นสิคะพี่ไพศาล เดี๋ยวน้องจินยังไม่นั่งเลย